นี่กูอยากกูอยากมีแบบนี้ อยากมีอย่างนี้
กัน
ฮะ
เอากูไปก่อนไหม
ลิศ
กูก็ได้นะ อุกะอุกะ
โอ้โห ไม่เหมือนว่ะยังไงก็ไม่เหมือน
กันได้อยู่
เหรอ
มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยเราสองคนเนี่ยฮะ
เออ
อ๋อเออมีเออกูมีอันนี้นี่หว่า
เนี่ย
เอาจริงนะเอาจริงนะ
ลวนลวนไปหมดทุกอย่าง
เอาจริงเลยคอนเสิร์ตนี้กูดูโง่มากเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูกูแกล้งโง่ได้
เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับค่าบัตร
อืม
สี่พันห้าร้อย
ครับ
เพิ่งคุ้มเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับช็อตเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ต่อทะเลออกมา
ใช่ต้องขอบคุณเขานะขอบคุณเขานะที่มาเล่นกับคนปัญญาอ่อนสามคนแบบเราครับ
น่ารักเนอะ ครับ ใช่ครับผมขอบคุณมากๆตอนแรกเขาเขาเขาก็แบบเกรงใจ
เขาเขาไม่อยากออกมาแต่ว่าด้วยความหน้าด้านของพวกเรานะครับแล้วก็เออออกมาเถอะเออใช่ใช่เพราะว่าสคริปต์เราหมดแล้วนะครับอืมเดี๋ยวมันจะเล่นเหมือนเดิมกับเมื่อวาน
ใช่ ครับเราก็ไปเถอะช่วยหน่อยช่วยพวกเราหน่อยสักนิดนึง ใช่ แต่ว่าน่ารักเนอะ
แล้วเราสองคนยังไงดีวะกัน
น่าเกลียด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าโชว์ต่อไปนี่คือ
เออ
part ของเราแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่เรา
แต่งตัวเหมือนกัน
ไอ้ยะ
เฮ้ย บี หนึ่ง บี สอง
อ่ะไม่ใช่
นายกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
อ่ะ
บี หนึ่ง
เอออันนี้กล้วยหอมจำซน
เฮ้ย
เอ้ยกล้วยนายซนหรือเปล่า
ก้อยนาย อะไรอ่ะ เนี่ย คุณชอบเสียงผมว่าผมพูดว่าอะไรอ่ะคุณชอบเสียงนี้
ผมแพ้ผมแพ้เสียงอะไรอ่ะคนใช่ผมแพ้
ผม อ๋อเหรอได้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 อ่ะ
อืม
วันนี้นะครับเราอยู่กันสองคนแล้วซึ่งผมจะบอกเลยว่าโนลิทเนี่ยเป็น
ครับ อืม
เป็นตำนานคู่จิ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเราสอง
กำนันตายไปแล้วอืม
แต่เราสองคนเนี่ยคือคู่จิ้มของจริง
กูจะไม่ถามว่าจิ้มอะไรแต่กูจะถามว่าเอาอะไรจิ้มกัน
อ่าเจอกล้วยอะไรอ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าเราจิ้มกันแล้วนะครับคุณไปดูใน ไอ จี ได้ว่าเราคือเนี่ย
กัน
เฮ้ย
ช่วงนี้มึงช่วงนี้มึงโสดเอาหน่อยนะ
เออ แต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ feedback ดีเลยนะ
ดีอยู่นะ
คือจริงๆไม่ใช่แค่เมื่อวานย้อนไปเมื่อเราลง อินสตาแกรม กัน
ใช่
มีใครได้ติดตามพวกเราไหมครับที่เรา เป็นไวรัลกระหน่ำโซเชียลมากๆลงสื่อหลายช่องทางเหลือเกิน
เราจุ๊บกัน จริงๆเราอยากจะบอกว่า เราไม่เคยไม่ได้เคยจุ๊บกันแค่ตอนนั้นนะ
ใช่
ก่อนหน้าเราก็จุ๊บมาแล้วแค่ไม่ถ่ายลงวิดีโอเฉย
คือต้องบอกว่า จากสิ่งที่เราจุ๊บกันบ่อยๆเนี่ยมันคือความเคยชินนะครับที่เรา
มันเป็น
เวลาเราทักทายกันเหมือนเหมือนคนเหมือนคนฝรั่งเศสทักทายกัน
อ๋อ
คิดคิดอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ก็เหมือนกันเหมือนคนประเทศลิศกับกัน
อ๋อ
ทักทายกันเฮ้ยลิศมาดีไว้เจอกันเฮ้ย
บองชู อ่ะบองชู
นี่ มัน เฮ้ยปกติ เฮ้ยพ่อกูชอบพ่อกูหัวเราะ เฮ้ยฤทธิ์พ่อกูชอบ
พ่อมึง พ่อมึงกอดอกแน่นเลยกัน
พ่อมึงบอกเออหรือว่าไป
พ่อ ยืมลูกแป๊บนะ มันเป็นการแสดงนะพ่อนะ นะพ่อนะ
ทำโชว์ด้วยกันไหมไหนๆก็มาทางนี้กันแล้ว
เออ ได้ดีกัน
นะ
เราจะเป็นคู่วาย
ใช่
คู่ต่อไป
อยากดูแนวแบบคู่วายไหมครับ เดี๋ยวนี้คู่วายมาแรงมาก
มาแรงมากจริงๆกูอยากเล่นซีรีส์กับมึงนะ
เอาชื่อเรื่องอะไรดิ
รักวุ่นวายเจ้าชายตายแล้ว
มึงเป็นเจ้าชายแน่ๆ <laughs> มึงต้องเป็นเจ้าชายแน่ๆ
กูอาจจะแบบจุ๊บกับศพเงี้ยได้สภาพมึงคือแบบช่วงแบบว่า
อ้าวสรุปกูเป็นเจ้าชาย
มึงเป็นเจ้าชายเจ้าชายตายใหม่ๆไงสภาพศพมันจะแห้งๆดำๆหน่อยแบบนอนในโรงอ่ะ
อ๋อ แล้วมันไปจิ้นกันตอนไหนวะมันไปวายกันตอนไหนวะ
วายตอนจุ๊บกันไงอืมใช่แล้วมึงก็ฟื้นฟื้นฟื้นมาอ้าวโอ้ยดำเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
จบกัน ว้า
ล้อเล่นนะจริงๆอันนี้เราสนิทกันมากจนเราหยอกล้อกันได้
ใช่ครับ
จริงๆกันคือผิวเขาขาวผ่อง
ขาวของมึงไงพูดติดเลยเมื่อกี้เนี่ยมึงโกหก
เออเออกูโกหกอยู่
ทำไมถึงไปดำครับ
ฮะ
อ้าว ก็มึงบอกว่าผิวกูขาวผ่องแล้วไงต่อ
เออ แค่นี้แหละป่ะ เราจะมา
โชว์นี้เป็นโชว์ที่พิเศษมาก
อย่าใช้คำว่าโชว์ใช้คำว่าซีรีส์ เราจะเล่นซีรีส์กัน
ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆ
เพราะว่า
เขาคนชอบไง มึงจะมาชงมุกอะไรกันเยอะกันแยะเขาเหนื่อยแล้วขำอ่ะ เฮ้ย เต๋เอ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่
มึงเรียกมึงเรียกกู
เต๋
เอโอ
โอ้ยเอว
อ๋อโอเอลเหรอ กู
แป๊บนึงนะ
กูจำผิดขอ
แป๊บนึง
ขอโทษครับแฟนคลับทุกคน
กันกูกำลังมองหน้าให้กู
กำลังอินเข้าเรื่อง
อินเข้าเรื่อง
ทุกท่านครับนี่คือพระเอกและ เขาเรียกว่าอะไรคู่ของพระเอกในเรื่อง
เต๋
โอเอล
เต๋
เอโอ โอเอล
ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก แม้รักเธอแต่คงไม่รู้จัก แต่ปากใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล
ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามานานนาน
แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจ
ถ้าจะให้เราพบกันยังต้องกีดกันเราให้ไกล
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับ กลับมาเพื่อพบเธอ บอกรักเธออีกครั้ง
แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็น ดังนั้นไม่ได้
พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กัน กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
Oh no
ฮ่า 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 ฮ่า
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
ไอริส เดี๋ยว ลิศ
มึงเอาลิ้นออกมาทำไม ไอ้ลิ้น
มันรอบสุดท้ายแล้วกัน
โอ้โห
โอ้โหกัน
มึงถามกูก่อนไหม
เพื่อนกันหน้าเพื่อนกันอย่าคิดเลยมาก เนี่ยพี่โน่มาเนี่ยอยากเล่นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเออพี่โน่
เนี่ยจูบกันสองคนบ้าไวรัลแล้วเนี่ยลองสามคนไหมพี่ทรีซัมดู
ใช่ สมัยนี้สมัยนี้แลกไลน์ธรรมดาแล้วแลกลิ้นเลย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เราต้องทำกันขนาดนี้แล้วใช่ไหม
ทำได้มันทำได้มันตลาดเปิดแล้ว
ตลาดเปิดแล้ว
เออ
สบายสบายก็
สบาย
ทางใครทางมันคือหมายถึงว่าเอาเอาตามที่ใครถนัดเออนึกไหม
เออ อ๋อไม่ อ้าว ไหนบอกจะยังจะเล่นซีรีส์วายด้วยเลยไม่เอาแล้วเนาะ
ใคร
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ก็อันนั้นซีรีส์วายซีรีส์วายก็ส่วนซีรีส์วาย
อ่า อ๋อ
อย่าเพิ่งวายตอนนี้อย่าเพิ่งวายตอนนี้ดีกว่าพี่กลัวว่าถ้าพี่ทำตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นตลาดวายไปนะ
อืม อ่า
เออ
เออ
เฮ้ยแต่ทำไมดูหน้าแบบสดใสขึ้นไปทำอะไรมา
เออ
คุณนี่มั่วกันจริงๆนะคือ
เอ้าใช่ไหมดูดิ
ก็ดูดูดูผ่องใสขึ้น
เออ
เมื่อวานช่วงเบรก
เพราะว่าไป The Rich Clinic ไง เฮ้ย
เฮ้ย
ไปรีบไปไปไปเข้าไปเลย
เข้าไปนี่จะเจอปะเนี่ย
เฮ้ย
โน่
อ่ะ
ครับ
น่ารักน่ารักมากเลย
อ่ะอ่ะ
เออก็ เขาก็น่ารักก็
น่ารักดี เหมาะสมนะหน้าหน้าก็คล้ายๆกันมากๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้หน้าม้าเยอะมากเลยตรงนี้ข้างล่างนี่ ชอบชอบชอบ
เนาะ
ก็ดี
ชอบไหม
ใครกูเหรอ
เออ
หมายถึงว่าอะไร
ไม่ชอบคู่เขาไหม
อ๋อชอบชอบ
แล้วชอบของเราอ่ะ
เอา กูไม่ห้ามนะเอา
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยแยกกันหน่อยแยกกันสักแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ กูงงมากเลยฮะ
ที่ถามจริงนะ
ฮะ
ที่เดินเดินหากันไม่เจอจริงๆเหรอ เมื่อกี้
อ่ะ
เป็นซีนเป็นซีนแบบ situation ให้มันต้อง
เอาที่เดินไปตากผ้าพอเดินไปตากผ้าคนหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาก
ตัก
ก็เดินมา
ผ้า
เฮ้ยนี่คุณกำลังบูลลี่ทีมงานนะครับนี่รถเมล์นะครับผม
เออ รถเมล์
รถเมล์อะไรนี่ก็ถ้ามีไม้แขวนเสื้อก็แขวนเนี่ยก็ นี่นี่รถเมล์อะไร เราเราตากผ้า
รถเมล์รถเมล์รถเมล์
รถเมล์รถเมล์
มองไม่เห็นกัน
เขา
หรือไง
มองไม่เห็น
เรียกว่าบทบาทสมมุติ you know
ละครเวทีนิดนึงไงมันเป็นกึ่งละครเวที
อ๋อ คือกันแบบคลาดกันไปคลาดกันมาไม่เจอสักที
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เหมือนโดนกีดกันโดยผมได้ขีดหรืออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
เออ
พอเจอกันปุ๊บได้กันเลย หมายถึงว่าได้รู้จักกันเลยเออ
แต่ทีหลังไม่เอานะแบบเมื่อกี้ไม่เอานะ
อืมเอา
ทำไมเหรอ
มึงไม่ต้องเอาลิ้นออกมา ขอร้องเพลงกับพี่หน่อย
รวนไปหมดละ
รู้ไปหมดแล้ว
อ่า
ไม่
ก็คือเพลงต่อไปอ่ะ
กูต้องเข้าไปข้างใน
ใช่เพราะว่าคุณร้องคู่กันแล้ว
กูรู้ อืม ใช่
ผมร้องคู่กับคุณแล้วเหลือผมกับพี่โน่ที่ยังไม่ร้องด้วยกันขออนุญาต
ใช่ ใช่ มึงต้องถอดเสื้อด้วยเออ เนี่ยกูจำคิวให้เห็นไหม
ได้ได้ได้ฝากก่อนนะ
ได้ขอบคุณมาก
ฝาก
นะ กัน
บทบาทสมมุติเหมือนกัน <laughs> บทบาทสมมุติ
กูคิดจริงไปแล้วเนี่ย